อ้าวเขาบอกวันนี้ได้เริ่มบวงสรวงครับผมเป็นไงกันบ้างสำหรับวันนี้
เป็นไงกันบ้างถามผู้กำกับก่อนละกันค่ะเป็นไงคะ
ผู้กำกับ
ก็ เราบวงสรวงครั้งแรกนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องพนออะไรเงี้ยนะแล้วก็ คือจริงๆต้องบอกว่าเชื่อว่าหลายๆคนส่วนใหญ่จะเฝ้ารอกับภาพยนตร์ เรื่องนี้คือ
ครับ
เชื่อว่ามีหลายคนที่เหมือนรอว่าเราจะมีการ สานต่อจากหนังเรื่องลองของ ซึ่งคิดว่ามันหนังภาคแรกมันตั้งเกือบ 20 ปีได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆมันโปรเจกต์เนี้ยเราเคยคุยกันมาพักหนึ่งแล้วล่ะครับว่าเราจะมีการ เหมือนผลิตเหมือนสร้างหนังที่เป็นจักรวาลของลองของขึ้นมา แล้วก็มาปีนี้ฮะที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันพร้อมแล้วก็ทางไฟว์สตาร์ก็อยากที่จะผลิตหนังเรื่องพนอคือพอเราพูดถึงคำว่าลองของเนี่ยภาพแรกๆที่ทุกคนจะนึกถึงพร้อมๆกับชื่อหนังก็คือชื่อครูพนอซึ่งเป็นตัวละคร ตัวที่เป็นตัวนำในเรื่องครับ ก็เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเล่าในมุมที่ทุกคนยังไม่เคยเห็น ในเรื่องในชีวิตของตัวพนออะไรเงี้ยครับก็เลยมีการพูดคุยแล้วก็ เขียนบทขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็จะถ่ายทอดในมุมที่ทุกคนไม่เคยเห็น ที่ว่าพนอเขาเจอเรื่องราวไสยศาสตร์อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงหนังในเรื่องลองของมันก็เป็นเหมือนตำนานที่ทุกคนจะ รู้ว่ามันจะเป็นหนังไสยศาสตร์ที่ทุกคนกล่าวถึง ฉากจำที่ทุกคนจำได้อะไรในหนังเรื่องลองของมันติดตาทุกคนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวละครตัวนี้ยังฝังใจทุกคนอยู่ เราสังเกตว่าทุกวันครูวันที่ 16 มกราคมเนี่ยพอพูดถึงครูปุ๊บเนี่ยจะมีตัวละครคนนี้ขึ้นมาตลอดคือครูพนอเลยพูดถึงตลอดเวลาเราก็เลยว่าอ่ะวันนี้ปีนี้เราพร้อมแล้วที่จะทำ ก็เลย ผลิตมาครับแล้วก็วันนี้ได้เริ่มที่บวงสรวงครับ
กับนักแสดงบ้างครับผมใครรับบทยังไงอะไรยังไงบ้างครับผม
ตอนนี้เรียกว่ายังไม่รู้นะคะว่าใครคือครูพนอใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะก็ต้องค้นหาต่อไปนะคะว่าใครคือพนอนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจวันนี้เป็นวันที่ฤกษ์ดีงามดีนะคะ
สำหรับนักแสดงเองเคยดูเรื่องลองของกันบ้างไหมครับ
เคยได้ยินกิตติศัพท์มากกว่าค่ะแล้ว
เออ
รบกวนฝากพูดดังนิดนึงนะคะ
ก็ ได้เลยค่ะเคยได้ยินกิตติศัพท์แล้วก็ความเขาเรียกว่าน่าสะพรึง <laughs> เรียกว่าไม่กล้าละกันค่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยกล้าดูหนังประเภทนี้แต่ได้แสดงหนังประเภทนี้พอสมควรแต่ว่ารอบนี้คิดว่าต้องดูแล้วแน่นอน แล้วก็แต่ว่าได้ไปดูเรียกว่าเป็นแบบฉากสั้นๆอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าไม่กล้าดูทั้งเรื่องจริงๆค่ะ <laughs> เพราะมันได้ยินว่าน่ากลัวมากเป็นหนังที่แบบขึ้นชื่อของเมืองไทยจริงๆค่ะ
ครับ
เคยดูเรื่องนี้ไหมเคยดู ลองของไหมครับ
เคยดูครับผมก็เป็นหนังที่โตมากับเรานะ
เออ
ใช่ ก็หนังออกผมเพิ่งแบบ2-3 ขวบเอง <laughs> ใช่ก็ตื่นเต้นครับผมภาพยนตร์เรื่องแรกของผมครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาข้างหน้าเลยครับผมขออนุญาต
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ตั้มแล้วก็ไฟว์สตาร์ด้วยนะคะ ที่ให้เป็นส่วนหนึ่งในพนอนะคะ
อะไร
จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆ แล้วก็สำหรับบทบาทแบบที่ว่าแสดงก็ยังไม่เคยแสดงแบบนี้ที่ไหนมาก่อน ก็รอติดตามดีกว่า
ครับ ในฐานะนักร้องนักแต่งเพลงนะครับ ก็นี่เป็นการรับบทในฐานะนักแสดงครั้งแรกนะครับ หลังจากที่อ่านบทแล้วรู้สึกว่ามีความน่าสนใจมาก น่าสะพรึงกลัว แล้วก็ มีอะไรหลายอย่างที่น่าติดตาม แล้วก็ ส่วนบทของผมเองก็มีอะไรที่คาดไม่ถึง หวังว่าจะได้รับชมกันเร็วๆนี้ ชวนมากินต้มข่าไก่กันครับ
ครับผมพี่น้ำตาลครับ
พี่น้ำตาลค่ะ
กำลังบอกผู้กำกับอยู่เลยว่าจะมีฉากต้มข่าไก่ไหม <laughs> ก็ต้องดูค่ะต้องติดตามดูค่ะว่าใครจะได้เป็นพนอตัวจริงนะคะ แล้วก็ยังไงฝากด้วยค่ะ เรื่องแรกต้องขอบคุณทางไฟว์สตาร์มากเลยที่แบบให้ตาลมาเป็นแบบตัวหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ครับผมกับหนังเรื่องที่มีเกี่ยวกับว่าความเชื่อความเฮี้ยนความอะไรแบบนี้นะครับผมนักแสดงแต่ละคนเนี่ยมีความกังวลในมุมไหนด้านไหนกันบ้าง
สำหรับตันไม่น่าจะกังวลค่ะเพราะว่าเล่นผีเยอะมาก <laughs> คือเล่นเรื่องผีมาเยอะมาก แต่ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเรื่องของแบบไสยศาสตร์เรื่องความมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ท้าทายตรงนี้ก็น่าสนุกดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เคยผ่านผีเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไสยศาสตร์การมูแบบที่พี่น้ำตาลบอกนะคะ ก็จะเป็นอีก character หนึ่งแล้วก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ
เจอมีพี่ตั้มบอกว่ามีคนดูแล
คนเดิม
ครอบครู อะไรนะ
ก็จะมีทำพิธี
ทำพิธีก่อนถ่ายอยู่ตลอดคิดว่าไม่กังวลแล้ว
ตอนแรกก็ไม่กังวลหรอกครับ แต่ว่า
เดี๋ยวเล่าเรื่องผีให้ฟัง
พอแบบเราได้เริ่มมาทำงานอะไรเงี้ยหลายคนก็บอกว่าแบบอาจจะแบบมีเจอของจริงบ้างอะไรเงี้ย กลัวมาก
คือ ถ้าทุกคนจำจากหนังลองของได้ เราจะรู้ว่ามันน่ากลัวทั้งพิธีกรรมบทสวดที่เคยใช้ในหนังซึ่งเวอร์ชันเนี้ย คนที่มาเป็น ผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยดูเรื่องพิธีก็คนเดิม ก็จะเป็นคนเดิมอยู่ที่มาคอยแบบว่าเอาพวกพิธีกรรมต่างๆบทสวดอะไรที่มันเป็นของจริงอะไรเงี้ยมาใช้ในหนังเรื่องนี้เหมือนเดิมครับ ก็เพราะฉะนั้นการันตีได้ความ น่ากลัวสมจริงทุกอย่าง แต่ว่าเราก็จะคุ้มครองตั้งแต่มันจะมีแบบว่า
ทุกครั้งที่ตั้มใช้บทสวดที่เป็นคาถาจริงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อะคือเราเดิมทีอะเราเคยคิดว่า ถ้าเราสวดจริงมันจะเกิดขึ้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเปลี่ยนอ่ะมันก็ดูไม่เชื่อ แล้วอย่างหนึ่งมันเราก็อยากให้นักแสดงเขา พอได้สวดบทจริงแล้วมันจะอย่างนั้นมันเพิ่ม inner ใช่อะไรเงี้ยได้แล้วมันก็ จริงๆทุกครั้งตอนที่เราถ่ายลองของอะเวลาบทสวดบทอะไรพวกนี้จริงๆมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันรอบๆตัวที่มันรู้สึกได้สัมผัสได้มันก็เลยรู้สึกว่ามันก็ช่วยเรื่องบรรยากาศกับ inner นักแสดงได้
แต่กับพนอนี่ก็ต้อง
นั้นเรา เลยเลือกที่จะใช้ของจริง
รอชมกันเนาะครับผม
ใช่รอชม
ฝากติดตามกันหน่อยดีกว่าครับ
ก็อ่ะผมเลยก็ได้ก็คือผ่านไปหลายสิบปีนะฮะ กับภาพยนตร์ลองของที่เป็นตำนานไสยศาสตร์ที่ทุกคนยังติดตาติดใจอยู่อะไรเงี้ย ถึงมาพศเนี้ยมาเรื่องพนอก็จะเป็นเหมือนเราสานต่อจากหนังลองของภาคหนึ่งภาคสอง เราแต่สิ่งที่ถึงมันจะยาวนานแล้วแต่สิ่งที่การันตีคือความมันมีประโยคของหนังลองของที่บอกว่าเสียวๆทุก2 นาทีเรายังคงคอนเซ็ปต์เดิมเหมือนเดิมจะมีฉากที่ทุกคนจะจดจำคล้ายๆต้มข่าไก่อะไรยังมีอยู่ แล้วความน่ากลัวของไสยศาสตร์ยังคงอยู่กับกลุ่มนักแสดงกลุ่มใหม่กลุ่มที่จะ
น้อง
มาเล่นเรื่องนี้นะฮะก็ แล้วก็ เดี๋ยวคอยติดตามว่าพนอคือใครแต่
ๆอ่า
ยืนยันว่า พนอ
เฮียน
จะรู้สึกแบบเดิมแน่นอนพนอ ครับพนอ
โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ